โดนแน่ๆ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม กับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ สามสิบสอง ครับผม อี พี ที่แล้วนะครับ ไม่ได้กระทืบผีเลยนะครับผม วิ่งหนีออกไปเลยนะ โอเคครับ มาดูกันซิว่า อี พี นี้จะได้กระทืบผีกันหรือเปล่านะครับผม แจ้งรายชื่อกันนิดนึงครับ มีเป้นะครับ มีเจนนะครับ มีนิพานะครับ แล้วก็มียูริครับผม โอเคครับ ได้มาเป็นกระถางธูปนะ อ่า อยู่ในแมปวัดล้างนะครับผม ไม่ได้เล่นนานๆ มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ ช่วงที่หายไปนี่ไม่ได้อะไรนะครับผม เกมมันแปลกๆนะ มีแหลก มีบั๊ก มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผม และช่วงนี้ผีจีนน่ากลัวนะครับ ผีโปมันเยอะนะ เราก็ไม่อยากนะครับ ไม่อยากที่จะไปเสี่ยงดวงกับผีพวกนั้นนะ มีโปรแบบน่าเกลียดมากเลยนะ โปรเดอะแฟตอะไรเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวนี้เราลองมาดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ สวดก่อนเลยนะครับ ไม่ทำอะไรนะ สวดอย่างเดียวนะ ไม่เน้นอย่างอื่นนะครับ ไม่เน้นสู้นะครับ เราสายสวดนะ กลับมาใหม่จะให้ไปวิ่งสู้กับผีก็ใช่ที่นะครับ สวดอย่างเดียวดีกว่าเนาะ โอเคครับ ลุงเป้แดงเถือกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ได้มา อ้าว ล่วงไปแล้วนะครับ ลุงเป้นะครับ
อ้าวโอ้โหไอ้ควาย
แสดงว่าผีไล่ตัวเดียวเลยนะ เผลอๆผีเฝ้าวิญญาณด้วย ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ จะขึ้น หกสิบ แล้วนะ
ว้าว
ผ่าน หกสิบ ไปแล้วนะครับ เราไม่สนใจนะ สวดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยลงไปช่วยทีเดียวเลยนะ มีพาแดงไปแล้วนะครับ พลาดนิดนึง โอเคครับ เครื่องที่สองตั้งแล้วนะครับ สำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปสวดนะครับ ตอนนี้ผีรู้มากมันมีเยอะนะครับ ผีเฝ้าโซ ผีเฝ้า โอ้ เยอะแยะนะ เล่นให้ร้องไป เล่นให้ร้องไป ไอ้พวกผีเฝ้าๆเนี่ย เล่นให้ร้องเลยมึง ข้างล่างบนวะ อ๋อ ตรงนี้นะ อ้าว เก็บวิญญาณไปแล้วนะครับ ข้างล่างนี่นะ เดี๋ยวจะไปสวดต่อนะครับ หาของติดไม้ติดมือไปสักอันหนึ่งนะ เป็นพยงพยันอะไรก็ก็ได้นะ โอเคครับ ชุบลุงเป้ไปแล้วนะครับ เป็นเกตโตเลตก็ดีเหมือนกันนะ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ สวดให้ยับไปนะ อย่าได้แคร์ ใครจะว่าไงช่างแม่มันครับ เราไม่ซีเรียสนะ เอาละครับ สามเครื่องแล้วนะครับผม อ่า นี่พาล่วงนะครับ ข้างล่างนี่แหละครับ อยู่ข้างล่างนี่แหละ แถวๆนี้แหละ เฝ้าไหมวะ โอ้ ผีเฝ้า ผีเฝ้า ผีเฝ้าว่ะ ผีเฝ้านะ เฝ้าอย่างนี้สวดให้ยับเลยนะ บอกเลยนะครับ เฝ้าอย่างนี้จะสวดให้ยับเลย เฝ้าไหม ไม่เฝ้านะ ไม่เฝ้าอะ พอเฝ้าสวดให้ยับเลย สวดต่อนะครับ เดี๋ยวสักหกสิบวิเข้าไปช่วยนิพานะ อ้าว ไอ้ลุงเป้
อ้าว โอ้โหไอ้ควาย
สวดก่อนนะครับ มีปีนออกด้วยเหรอวะ
งง งงไอ้สัตว์งง
ตรงไหนอะ ข้างล่างเหรอ โอเคครับ ชุบนิพาก่อนนะ แล้วก็เอ่อยาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ว้าว
ยาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวชุบตรงนี้เลยนะ สงสัยจะไม่ได้กระทืบอีกแล้วนะ เกมนี้ ดูทรงแล้วนะครับ อ้าว ยูริหล่นอีก ยูริหล่นอีก ไปละ ไปช่วยยูริก่อน โอ้โห ตามว่ะ โอ้ย ตามไม่เลิกด้วย ตามไม่เลิกด้วย ซูเปอร์ฮีโร่ก็ไม่มี กูเนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่ก็ไม่มี สิบเจ็ดวิ โดนแน่ๆ โดนแน่ๆ เรียบร้อย เอ้ย อ่ะ อืม ตรงนี้แหละ ให้มันไปช่วยคนหนึ่งนะ ทำไรอ่ะ โอ้โห กูให้มึงไปช่วย โอเค เราอะฟื้นได้อยู่แล้วนะ เราอะไม่ซีเรียสนะ
อ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะ
เล่นที่พาแต่เสือกสวดไม่แม่นนี่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว มันพิมพ์แชทยังไงอะ จำไม่ได้แล้วเพราะก่อนกด enter นะ เดี๋ยวนี้กด enter ไม่ได้แล้ว ไหน ไม่ต้อง โอ้โห ไม่ต้องชูบ กูฟื้นเองได้ Energy drink อ่า เรียบร้อย มึงนี่จะรู้มากเกินไปแล้ว กิน Energy Drink ก่อน สายสิญจน์ คล้องไว้ก่อน ต้องแอบตู้แล้วล่ะแบบนี้ ดูทรงแล้วว่าจะต้องแอบตู้นะ แต่จะแอบตรงไหนแค่นั้นแหละ อีพาไม่น่ารอดแล้วนะครับ โอ้โห ลากมาหากูอีก อี อีเวน อีเด็กเปรต อีนิพา อี อีเด็กเปรต แอบตู้เลย แอบตู้เลย ปัก เรียบร้อยนะครับ เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วกู เอา ไหนวะ โอ้โห ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเลย อ่า สองที แวบ <laughs> เรียบร้อย <laughs> รอด
นักเลงเหรอเฮีย
โอเค เราทำสุดฝีมือแล้วนะครับ แต่ได้แค่นี้นะ เรารอดนะ <laughs> ทิ้งเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับ มาดูคะแนนกันสักนิดนึงนะครับผม เท่าไหร่ สองร้อยนะครับ พี่ได้ไปหกร้อยนะครับผม เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับผม ใครดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ